15% รออะไรล่ะกดเลยนะเรียบร้อยครบนะฮะรอบเดียวรู้เรื่องนะครับไม่มีรอบที่2เดี๋ยวเรามาดูในเกมว่าคุ้มไหมกดเลยนะ ผมเปิดไป2แล้วกระดานอย่างเหี้ยเลยครับมึงพูดอย่างนี้นะกูกดไปแล้วเนี่ย พี่ว่าไม่ใช่ละนะมันอยู่ที่หลังเมาส์เนาะหลังเมาส์นะฮะ เอ็งดวงไม่ดีหรือเปล่า <laughs> สวัสดีครับ สีทองมาแน่นอนนะครับ CCFC UV 106นะฮะไม่ต้อง6สุกปีนะขอเป็นยูเว่หน่อยนะไปเลยเปิดเลย CC โห <laughs> ทีมชาติก็ไม่เก่งแล้วสัตว์นะใบนี้นะ DCB CH 25 TOTS No 7 Dramatic Comeback 107 ไป กระตุกไหมเฮ้ย โอ้ย อังกฤษ CDM แมนใครวะ 2M ไม่บักโอ้โหแออัดชิบหายเลยสัตว์โอ้โห ไปแล้วตอนนี้ นี่แหละ DCB ตัวไหนเด็ดสุดเอามาหน่อย เฮ้ยกระตุกแล้ว อังกฤษ ปีกซ้าย มาอีกแล้ว โอ้ยรัดฟอร์ดกูอีกแล้วสงสัยสัตว์ได้ทำแน่ๆแมนยูกดเลย6 ถึง 8เฮ้ย แดงไหม โอ้ ไม่หนุกเลยอ่ะวันคลิกไปครับจังหวะนี้กดเลยบวกไปมาแน่ ดีเคท ไอ้เหี้ยเช็ค โอ้ยน้ำตาไหลเลย10 แพ็คแพลตินัมนะฮะราคา 12,000 คุ้มไม่คุ้มดูด้วยสายตาน้องๆเองนะฮะว่าคุ้มไหมนี่คือเงินที่เปิด10 แพ็คนะ10 แพ็คเท่าไหร่ครับดูครับดูดีๆนะ 36,000 นะครับ ใบแรก
Sigma boy, каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Sigma, Sigma boy, Sigma.
ขอให้รอดของผม6แพ็คเมื่อเช้าแพ็คละ1,200แพงสุด 2 9M ที่เหลือใบละ700,000
ตัวแรกนะครับแมนยูอีกแล้ว นะอันเดเฮเรล่านะ กดสำเร็จแล้วไปต่อนะครับ เฮ้ย พีดีโอ้ย ใครวะ ไอเห็นไม่ทัน โอ้โห ใบหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวเสียงดังใบที่3นะฮะ GRU ฮอลแลนด์เอล ใบนี้ขอเป็น BDO หน่อย เฮ้ย CU บราซิล เฮ้ย อันนี้ใครนะโลตัสเฮ้คาโฟไปอีกใบหนึ่งนะ อย่าออกหรอก UT อังกฤษ CM นี่คือเฮียนะเฮียลื่นฮะเจอละ กูว่าและลื่นไม่ลื่นไม่ลื่นนะ พื้นแห้งเฮ้ย EP เยอรมัน ใครวะ โรบิน โกเซน ใบต่อมานะจัดหน่อย EP ฮะ CM ใครอ่ะ คาถาสารมังตุ๊ตู่ยังอยู่เหรอเนี่ยสารมังกะตา สารมังกะโตสารมังตุ๊ตู่สารมังกุ้งกุ้ง นะไปขอ ลั่นตัวเดียวจบเลย ขอตัวเดียว ซียูโอเค ใครวะปาร์คจีซอง เฮ้ย อีกสักใบเหอะ EP สเปน CM โซซิดัด
โหยหาความรักความเมตตา
ทำไมกูเริ่มเครียดวะ นะเปิด diamond 3แพ็คนะรวมกันไม่ถึง50ล้านล้าน เปดี้จะเป็นของเฮียไปครับใบแรกกดเลยนะฮะ all in นะฮะไป EP สเปนปีกขวา <laughs> นะเฮียบาซ่าด้วยนะ โอ้โหมาแล้วรามีนนะยาเมาจัดไป เฮียชอบใจหนุ่มใต้ เฮ้ย EP อีกแล้ว ฝรั่งเศส CAM ใครวะ สารันฮะไม่ใช่ครับ เทที่รอตรวจร่างกายแล้ว <laughs> เฮ้ย อิตาลี CB คันนาวาโร โอ้โห เนสต้ามาแล้ว 33.1 โหยไอ้แบงค์มึงนับเป๊ะเกินนะฮะคู่เทพมอลเดนี่โอ้น้องใช้คำว่าคู่เทพกูรู้สึกแปลกๆนะครับตอนนี้ขาดอีก20ล้านล้านนะฮะจะได้เขาเรียกว่าผ่าน quest นะฮะไปแล้ว ซารังเฮโย ยูทีแป้ไปฮะ ชิบหายแล้วไง ตายห่าแล้ว 1000M เฮียวีโกนะสัตว์ ไปต่อหนึ่งนะ CM เชียแล้วเฮียแล้ว ตายห่าแล้วตาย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 14จบเลย นะฮะอ่ะ มาขอ14ล้านล้านตัวเดียวจบ ไปครับ one click one shot one kill BDO เปิด diamond 3แพ็คนะรวมกันไม่ถึง50ล้านล้าน เปดี้จะเป็นของเฮีย Here we go เฮียไปแล้ว ไปแล้ว อย่าออกธีรทรพอนะครับกดแล้วนะเดี๋ยวให้เฮียเขาไปจัดการ ออโด้ให้มันจบไป มาแล้วพี่คีน ลุงคีนมึงมาแล้วนะพี่ B B L D B D O 25 S R G R U C U จำแค่นี้พอกูไม่จำการเหลืองไป ไปครับ ตามกันไป สเปน CB บาเลนเซีย บอสเกล่าเหรอ ขอ BDO จบเลย BDO B B เฮ้ย BDO เฮีย ไอ้สัตว์ฟิกกูเลดสตรีมเมอร์แสดงว่ามึงไม่ได้ดูช่องกูแน่นะช่องกูเนี่ยของแท้ต้อง GK นี่กูใครเนี่ยร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยนะโอ้โหไอ้เหี้ยกระตุกไอ้สัตว์กระตุก ผมขอเลือกแผ่นป้ายนะครับมันมีแผ่น reward ที่1นะครับ reward ที่2แล้วก็ reward ที่3นะเราจะเลือก reward ที่3เพราะว่าที่3มันดูดีอยู่นะครับไปเข้ามาใหม่รบกวนกดไลค์ด้วยนะครับกดทีเดียวแค่ตั๋วดำไปเลยนะฮะไป กดทีละ100ไม่ดำนะ1ตั๋วนะครับป่า โอเค อ่ะดูสรุปยอดแล้วกันรับก่อนนะครับ กดไปทั้งหมด 19,000 นะครับอันนี้คือดูเงินดีๆนะก็เกือบ60นะอันนี้แค่ใบแรกเฉยๆนะ <laughs> ขอดูหน่อยศาสตร์มืด <laughs> โอเค อย่าทำตามการ์ดออที่เขาแบบถามหาเลยเลย โอบาเบยองGRU สเปน LWB สปินาซอร่าเหรอไม่ใช่ กดเลย กดเลยนะ เฮ้ยกระตุกอีกแล้วกระตุกแบบนี้มี ใช่วะโอ้โห ดูเอาแล้วกันนะรักแค่ไหนนะเปิดเลยต่อเลย ภูมิใจในตัวโทนะมาอีกแล้ว กระตุกอยู่เนี่ยเฮ้ย GRU ฮอลแลนด์ CB งูใหญ่ดุมไฟ เอ้าไม่ใช่นะไม่ใช่ดุมนะฮะเป็นเดอร์ไฟเฮียเริ่มเครียด ที่สุดใน เจ็ตแม่ง อันนี้กดอนะครับ มันลุ้นที่การ์ดใบท้ายจริงๆนะ ย้ำอีกรอบหนึ่งใบท้ายนะครับ เฮ้ย สเปน CDM วิ่งต่อบุสเกตบวก8บวก8แต่ราคาไม่ดีใส่แมนยู ยังไงก็ต้องให้ออกนักเตะแมนยูใช่ไหมแมนยู5พอลนะไปแรก ไปแรก เฮ้ยกระตุกอีกแล้ว CU เยอรมัน CB
And his name is John C.
ดูไป ได้อยู่นะได้ยิ้มหน่อยดีแล้วโอ้คือคำว่าดีแล้วนี่คือคิดได้หลายแบบนะของจริงนั้นให้ดูใบท้ายจุ๊บไปทีหนึ่ง กระตุกอีกแล้ว ฮะใครวะ ปุ๊บกัน ไอ้ยาเฮียเขาเพิ่งโละมาดริดมานะครับเฮียก็ เหมือน นักเตะก็เลือกนายนะก็ยังมามาดริด ช้าๆไม่รีบเพราะว่าตั้งใจกดจริงๆนะครับเริ่มต้นแบบแรกถ้ากดดีถ้าเปิดได้ดีไปกันต่อ คนแรกที่บอกดีคือ มึงไปดูย้อนหลังเอาเทคนะแล้วมึงก็จะตัดสินใจเอาแล้วกัน <laughs> ไปแรก <laughs> เฮ้ย GRU ร็อบบี้คีนเหรอ ไปกันต่อนะครับ เฮ้ย โคเลอร์8ไหม จอมเหินเวหานะฮะแยนโคเลอร์นะเฮ้ยมาว่ะวันนี้มาว่ะนะ เฮ้ยกระตุกอีกแล้ว ฮอลแลนด์ ST บัลลงดอ โอ้โห ไปต่อ กระตุกอีกแล้ว เฮ้ย อิตาลี CDM เปียโร โอ้โห กูรู้แล้วกระจังนะ <laughs> ย้ำเลยแหละ โอ้โหพุหมดนะ อาดัม ลาแล้วนะไปเลยกระตุกรู้เรื่อง วินี้งั้น นะ บราซิลก็ได้นะมาดริดก็ดีพี่มึงปฏิอยู่ที่ดูไบสิงคโปร์ไอสัตว์คนละคนเทค กูอยู่ที่บ้านนะ อยู่ที่ไทย ที่ระบายนะไม่ต้องรีบนะฮะกดเรื่อยๆถ้ามันกระตุกก็คือได้ตัวดีนะ GRU อีกแล้วเหรอ CM ใครวะโฟฟาน่า โฟฟาน่านะครับ โฟฟาน่านี่ชื่อซ้ำเยอะนะฮะ เริ่มแล้วนะจะกดเลยแล้วกัน กระตุกอีกแล้วมาแล้ว บราซิล8ไหมเนี่ย โอ้โหพร้อมโดนให้หลอกหัวโล้นเหมือนกันอีก ตุกไว้เนี่ยเฮ้ย ฝรั่งเศส CF คิดมัน8ไป โอ้โห บาซ่าอีกแล้ว คิดมันถือว่าได้ยิ้มนะไปกันต่อนะฮะ ใจเนี่ยก็เฮียปฐมนะฮะแต่ผมเอาให้ กระตุกไปเนี่ย CU อังกฤษ C อะ แบ็คแคมไหม โอ้โหเฮีย มาขนาดนี้แล้วทำไมไม่แปดเลยวะ มาดริดบาซ่ามี2 ปีนี้แหละ GRU สวิต CB อาเก้อาคันจี้ ขอแบบแมนยูหน่อยพี่โดเอามา ปันไหน นี่ใช่ไหมที่คนถามหา กูใส่เสื้อแมนยู มึงออกลิเวอร์พูลดีเวน <laughs> อันนี้คือ 7535 ขั้นต่ำคือ 3,500 ลองแพ็คเล็กแล้วกันนะให้ดูนะเงินเยอะไหมผมว่าเงินน่าจะเยอะหนูนะเฮ้ยเงินก็เยอะอยู่นะเนี่ยประมาณเกือบ10เลยนะเนี่ยลุ้นยากลุ้นยากนะลุ้นยากอยู่นะ ได้บวก8นี่คือเฮงจัดเลยนะเนี่ย กระตุกว่ะ ฟินแลนด์ ลิทมาเน่นแพงนะบวก8อ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยพูดแดงหมดเลยว่ะเช็ค แฮ่มาแล้วไอ้สัตว์ หูดับเลยกู <laughs> การ์ดมีทั้งเป็นพันทั้งหมื่นไอ้เหี้ยโกก็ยังออก ปวดหัว เฮ้ย ดีอาร์ต ผมแพง128
Huh?
เหี้ยอะไรวะเนี่ย ดีอาร์ตรุ่นไหนเนี่ยโอโต้นะอันนี้คือเล่นทุกอันเลยนะ กระตุกอีกแล้ว ฮ่าเหลืองอ่ะลองดูเลยแล้วกันนะครับ ลองดูแล้วกันนะไปเลยนะตั้งใจกด ฝรั่งเศส CF อย่านะ อันนี้ทำให้ดูแล้วนะ อย่าไปเล่นแล้วกันตัวแล ถ้าตัวแลผมต้องเปิดไม่ได้ครับจริง ใครเนี่ยสโตกแค่โซโตก้านะ